สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้องเอิญ มานาน้องเอิญพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิหว่านกล้าพี่น้อง กระสอบข้าว ข้าวสองกระสอบ น้ำหนองพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องแฮงอยู่ ไผก็คือสิเอากล้าบุ้งหลายอยู่ดอก น้องเอิญเพิ่นจับจุ่มแซ่หรือจุ่มแซ่ จุ่มข้าวแซ่ เพราะบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย จุ่มแซ่เพราะบ่มีน้ำ เพิ่นเอากล้านำหลัง อันนะ
บ่มี บ่มี
มีหยังหาบ่มี
บ่มี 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 บ่มี
ตั้งแต่ใส่เหาะใส่บัดนี้อาเอิญ
มาหามลง ผู้ บ่อนเก่าผู้
บ่อนเก่าลงมาฮอดผู้
ติด
นั่นแหละลูก เทถิ่มน้ำนะ เออ มาให้อาบัดนี้ บอกอาแน่ คือซั่วแท้อาเอ้ย บ่ถือหยังลงมาบัดนี้นี่ เออ ให้อาลูก
มันจะขี้ดินไป
ล้าง ให้ล้าง ให้ล้าง ให้ล้างนะ บ่ล้าง
ลงล้างอีน้ำพู เอาจะแนวหวานที่เถื่อกันดึกทิม
น้องเอิญกับผัวใหม่เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาได้ปีนี้เฮ็ดสองเฒ่าพี่น้องเอ้ย แม่งแทนก็สองเฒ่า ยากลูกน้อย คัน ใครแน่แต่อันนะ น้องเอิญเพิ่นบ่มีลูก ถ้ามีลูกแฮงกะสิอันนั้นอีก
เตี้ย เล่นน้ำเตี้ย
มีแหบ่
บ่มี
มี มี
บ่มี
มี
บ่มี
มี บ่มี มี
มีแหบ่
ใส่ข้าวอีแดงเบิดบ่
ข้าวอีหยัง บ่ได้ถามอีแม่ ถามเลย
พากันมาตกกล้าซอยอันน้องพี่น้องเอ้ย หืม
ตุ๊ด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 
ย่างมาพี่ลูก สบายดีป้าลุง
ที่เลย
สบายดี
ไปดีแม่
ป้าลุง
ปาโด
ฝากซอง
ปากเธอ
น้องแทน
เ
แน่เด้อ น้องแทน มาโตกา
จ้า
ซอยอาเอิญ
จะมาเทิงๆนี่ได้ค่ะ โอ้ยแต่ที่แล้วนี่นะ800บ่800มัดก็ยังบ่อยากพอ อันนี้มัน ล้านสี่แล้วมันก็เต็มๆกับห้านึง
สองไอ้น้องกำลังสิตีกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เอื้อยกับน้องสิพากันตีกันย้อนผูกเปให้ลูกหลานนอน
มามา แม่มันยากคักเนาะ อันนี้ก็อยากนอนคือกันแล้ว
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ยัดลงยัดลง
รักแม่สิมาทางขางกูว่า
เออ มันสิมาอยู่บ่
อย่ากวยเขาอย่ากวยเขา
เอาบ่กวยแต่ว่าน้องพอได้ให้มันนอน บ่ไปหาไม้มาให้แม่อ้วนอีกไว้นี่มันตอกลงท้องขางได้นี่นี่นี่ ร้อย
น้องเคยกับอันลุงพากันมัด <laughs> พากัน หมอกกะ หมอกตะกร้า กะอันบ่เคยตกสิลบง่ายอยู่จักแหละ
ล่ม มันจะเป็นดินดาก
แทนเฮ็ดคักแล้วพี่น้องเอ้ย บักเครื่องนี่นะป้าพี่น้องเอ้ย เอาเครื่องหนึ่ง ฮะ พองแทนกำลังหว่านกะพี่น้อง จักสิเป็นไปได้พี่น้องเอ้ยปีแรกนี่พอน้องแทนเพิ่นหว่านที่นั่นกะเค็มหลายอีหลี ปีนี้แม่น้องแทนหว่านเองกะตัวเองนะ ยังสิเอาอีกอยู่ตาหนึ่ง
ค้างค้าง ล่มเด้อ
เอาเลขจะคือบ่มาปิดน้ำนี่ ฮะ ปิดแล้วเบิ่งในเม็ดเขามันนั่นไหลไปเลยนะ พอแทนเป็นคนหว่านกล้าพี่น้องเอ้ย
ไปอยากได้กางาม
ว้ายกะเค็มนะจะหว่านปีแรกนี่กะเค็ม <laughs> ไผได้กล้างามให้พ่อน้องแทนหว่านหายบ่ พูนหว่านไปทางหน้าก่อนนะเพิ่นหว่าน
นี่เลย
หว่านอีกเป็นยังมันบ่ห่าง
เข้าซอสามตา
มันบ่หว่านมันบ่ห่างโพดบ่
โอ้ยนี่ก็ซองกระตาเครื่องผู้
ซอง
ตัวท้ายแม่มันยังได้เข้าเข่าอยู่แล้ว ครับมันพ่อ
เออข่าวอันข่าวอีม่วงใช่ของใหม่เนาะ
ได้หมดแล้ว
แม่หัวมันได้ข่าวของว่า
น้ำหนักมันดีอยู่
มันจีพ่อให้อยู่พ่อให้หน่อยให้
พอ
เอาให้ชุดคุณเด้อ
เอาให้นี่แหละนี่ให้นี่
แล้วก็พอไว้
มันก็พอไว้แต่หน้าฮะนะมันสิพ่อบ่เท่านั้นแหละบ่พ่อก็ ติเต็มตีนอันเนี้ย มันเหี่ยวบ่ ไปใช้ลูกหมดคันหมดคันเต็มตีน หมดคันเต็มตีน
หน้าเขามาได้ประเทศหน้านะ
ออกลูกออกหมดคันลูกออกออกออกไว้ไว้ออกวิวิออกมาไว้ ไปปั้นข้างหน้าน้ำเอาอันเอารีบผู้ไว้ไว้ไปไว้ไว้ย่างไว้ไว้ ปลาข้างหน้าเนาะ เฮ็ดหยังเฮ้ย
โอ้ย
แล้ว
กูดำแล้วไอ้ไว้ก่อนกู
<laughs>
กูดำน้ำมือละให้เดือนหนึ่งที่บ่แล้วติ มือละให้ละให้สิบ่ได้บ่
น้องเอิญน่ะเพิ่นตกกะสามตาพี่น้องแม่เพิ่นบอก เจตวนย่าเพิ่นบอกให้เอาวันซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย สามตา สามตาก็มีแต่ตาน้อย
ที่พ่อเธอ ต้องอีบ่ ตาหน่อย
ปีแล้วนี่ใส่จักก้าจ้ะ บ่
จักร้อยมัดว่า800มัดเลย เอาพอไว้แนวแทน เอาเลย ไม่ ไม่ เฮ็ดไม่มาผ่าคนตีนแสดงเฮ็ดแต่มัน อันก็บ่ปากบ่ตีนก็เฮ็ดได้ ซื่อ
น้องแทนน่ะเสื้อผ้าก็บ่ได้ใส่ อยากเล่นน้ำ
อย่าเฮ็ดหำเข่าสีออกเบิดหำหำเอ้ยปลาก้อนคำ
โตมากอ่ะ
โอ้ยสองคนจบยังบ่ขึ้น
บ่มันเสด็จน้ำเลยย่อขึ้น
ไปย่อเบิ่งแม่มึงผู้เดียว
เอาป่ะเอา
ไผก็คือสิเอากะอะไรอยู่พี่น้องเอ้ยปีนี้นะปีเนี้ยมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย คนบ่อันนะ คนบ่เฮ็ดนาก็หลายพี่น้องเพราะว่าหยังน้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพง เนาะ คนปลาไร่ปลานาก็หลาย
ทางยังมากๆพี่ฮะ
คนปลาไร่ปลานาก็หลาย
โอ้ยยัดแต่มันโพด
นี่เฮ้ยแถวนี้
เข่าลงเนี่ยกว่า อันนี้นะน้ำมันบ่ถึงว่าน้ำตายหรอก
มาน้ำให้ใหญ่ให้ใหญ่
ลูกชายนะบ่ได้ใส่เสื้อผ้า เห็นแตะลัง เห็นบ่ได้ผัด บ่ได้เพิ่นผัดอยากเล่นน้ำ
กูไปใส่เบ็ดยังกับแพท บ่แม่นมันเน่าเบิดแล้วบ่ เดี๋ยวหวานเขาคักได้เดี๋ยวผมหวาน เอาลงไป มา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 เออ
มันเป็นแม่มึง
มันหยาดบักเละ